สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ผมก็จะมา แนะนำเกี่ยวกับการ ทำลายวงจร ไฟแบ็ก การต่อสวิตช์ยังไงทำให้สวิตช์มันไม่ร้อน ก็จะวันนี้เดี๋ยวจะมาพูดคุยอธิบายให้ฟัง สำหรับ ท่านที่ กำลัง อยากจะ ทักมาหลังไมค์หรือว่าอยากเข้ามาขอคำ ปรึกษาผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ ก็ ให้ทักมาทาง Facebook ตัวนี้สายพุทธคุณนั่นแหละ ก็ คือผมจะใช้ Facebook อยู่เฟซเดียวนะก็จะเป็นสายพุทธคุณถ้าเป็นเฟซอื่นก็จะไม่ใช่นั่นแหละ แล้วก็จะมาพูดถึงไอ้ตัวกรณีเคส การทำสวิตช์ยังไงให้ไฟไม่ร้อนให้สวิตช์มันไม่ร้อน ให้ไม่ต้องยุ่งยากดีเลย สวิตช์จุ่มน้ำได้ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมา เดินวงจรให้ดู ผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนะผมก็เองก็ปูปูปลาปลา แต่ก็ ผมก็ถือว่าผมอาจจะมีโอกาส ได้มีความเข้าจิตเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานทรานซิสเตอร์นิดๆหน่อยๆก็พอที่จะเป็นพื้นฐานได้ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิก ไอ้ตัวนี้ผมใช้ R 150 โอห์มนะ150 โอห์ม2ตัว นี่ผมเข้าที่ขา C ก็คือการที่เข้าขา C เพราะอะไร เพราะทรานซิสเตอร์ตัวนี้มันเป็นชนิด PNP เนี่ยเป็นชนิด PNP ผมใช้3ตัวเลย บางคนเห็นว่าผมใช้แค่ตัวเดียว2ตัวก็จะสงสัยคราวนี้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะเป็นชนิด NPN พอดีผมมีอย่างนี้ผมก็เลยต้องทำอย่างนี้ก็คือ บางคนบอกว่าทำไมต้องเข้าขา C ผมมีทรานซิสเตอร์ ตัวนี้เป็น NPN แล้วพวกนี้เป็น PNP ผมก็ต้องเข้าขา C แต่ถ้าผมมีตัวนี้เป็น NPN ผมก็จะเข้าขา E ก็ได้ก็ขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจของเรา ก็คือทรานซิสเตอร์ไอตัวไดขับเนี่ย ผมจะ เอาเข้าขา E แล้วขับออกขา C ผมก็จะใช้ขา C แปะไว้ที่ขา B ขา B bias ของทรานซิสเตอร์กำลัง แปะไว้ ลักษณะหน้าตาจะเป็นยังไง คราวนี้สวิตช์ผมจะมาใช้สวิตช์ตรงไหน ผมจะใช้สวิตช์จากขา C มาหาขา E นี่แค่นี้แหละสวิตช์ บางคนบอกว่าทำไมต้องทำจากขา C มาหาขา E มันมีความแตกต่างยังไงกับระหว่าง ไอการที่ ทำสวิตช์ระหว่างขา E กับขา B หรือว่าขา E กับขา C ไอขา E ส่วนมากบางคนเขาจะใช้ขา E มาหาขา B ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ชนิดเดียวกัน แต่ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์คนละชนิดก็คือขา C มาหาขา B คือขา B การ bias มันอะ มัน bias กระแสนิดเดียวมันก็ทำงานแล้วนั่นแหละ ก็คือพอมันต้องการกระแสน้อย มันทำงานเร็วมันก็เลยทำให้ เวลาสวิตช์จุ่มน้ำมันเครื่องมันก็จะทำงาน ดังนั้นการที่ทำจุดที่ผมบอกเนี่ย ผมถือว่ามันโอเคกว่าไม่ต้องใช้ delay สวิตช์ไม่ร้อน เพราะทรานซิสเตอร์ไดขับมันไม่ได้ดึงกระแสมากเหมือนทรานซิสเตอร์กำลัง ทรานซิสเตอร์กำลังถ้ากรณี เราไปตัดสายไฟเข้าอ่ะตัดครึ่งหนึ่งแล้วพับทำสวิตช์ไอ้ตรงนั้นมันจะทำให้ทรานซิสเตอร์กำลังอ่ะมันดึงกระแสมากพอมันดึงกระแสมากมันก็จะทำให้ สาย การเดินของสายอ่ะมันเดินไม่เพียงพอมันก็ทำให้สายมันร้อน นั่นแหละ พอมันร้อนมันจะไปไหนไอ้จุดที่มันร้อนง่ายที่สุดก็คือจุดสวิตช์ ผลสุดท้ายสวิตช์ก็ร้อนสวิตช์ละลายนั่นแหละง่ายนิดเดียว เดี๋ยวบางคนบอกว่ามันจะจริงหรือเปล่า ว่า ไอ้การที่ผมต่อจุดตรงนี้แล้วสวิตช์โดนน้ำไฟไม่เดิน เครื่องไม่ทำงานเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดูเลย ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า อันนี้คลิปต่อไปนี้ผมจะ ให้เฉพาะ คลิปตัวไหนที่เป็นคลิปที่สำคัญผมก็จะให้เฉพาะ FC ที่กดติดตามแล้วสำหรับ ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามถ้าคิดว่ามีประโยชน์แต่ถ้าคิดว่าไม่มีประโยชน์อันนั้นก็ไม่เป็นไรผมก็ ไม่ว่าอะไรเพราะว่ามันขึ้นอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล ในเมื่อเขาไม่ได้มีความชอบ เขาก็ ไม่กดติดตามให้แต่ถ้าบางคนคิดว่า เขามาเอาแต่ผลประโยชน์ หรือว่าเอาแค่ความรู้แล้วก็ไม่ช่วยกดติดตามไม่ช่วยกดไลค์ไม่ช่วยกดแชร์ให้ก็ ผมก็ถือว่า เป็นการเห็นแก่ตัวเพราะอะไรเพราะหนึ่งการที่ผมทำช่องเนี่ย ผมก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเอาง่ายๆว่า ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ในการที่กว่าที่จะทำได้ก็ไม่ใช่ว่า วันสองวันจะทำได้ มันต้องเก็บสะสมประสบการณ์มาพอสมควร สองไม่ว่าจะเป็นค่าอินเทอร์เน็ตในการที่จะ ทำคลิปการที่จะถ่ายคลิปอัปโหลดลงมามันก็ใช้อินเทอร์เน็ต พอสมควร แต่ถ้ามีคนกด ไลค์กดติดตามให้ มันก็พอได้ค่าโฆษณาพอได้มาทดแทนค่าอินเทอร์เน็ต พอไม่ได้ควักกระเป๋าตัวเองมาก แต่ถ้าอย่าง ไม่มีคนช่วยเป็นกำลังใจ ไม่มีคนช่วย กดไลค์กดติดตามให้ ไม่ว่าค่าอินเทอร์เน็ต หรือค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ผมก็ต้อง ค้นคว้าหามาเองนะ ดังนั้นพอผมไม่ค่อยมี งบ ผมก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่ถ้าผมมีงบผมก็ทำคลิป ไปเรื่อยๆนั่นแหละ บางท่านก็ให้การสนับสนุน ดีสำหรับบางท่าน แต่สำหรับบางท่านก็ผมเข้าไปดูในข้อมูล หลังบ้านมา ก็ มีประมาณสัก 30% นะที่กดติดตามให้ เหลืออีกประมาณสัก 60-70% ที่ไม่ได้กดติดตามที่เข้ามาดูเฉยๆ อันนั้นผมก็ไม่ว่า แต่ก็ คลิปไหนที่คิดว่ามันเป็นข้อมูลเชิงลึก ผมก็จะปิดกั้น ก็จะให้เฉพาะคนที่กดติดตามแล้วนั่นแหละ เพราะว่า ผมคิดว่าหนึ่งถ้ากรณี เราเปิดเผยไปมาก มันก็จะทำให้ มันเป็นผลเสียกับเราด้วย แต่ถ้ากรณีคนไหนที่เขา เข้ามากดติดตามเข้ามาศึกษา เราก็ถือว่าเป็นการแบ่งปัน ไอตัวขา B ก่อนที่จะไบอัสเนี่ย ผมจะใช้150โอห์มนะ แต่ก็คือมันก็ไม่ได้เสมอไป ไม่ได้ จำกัดอยู่ที่150โอห์มเสมอไปหรอก มันก็ขึ้นอยู่ที่เราว่าเราพันสูตรไหน ไอตัวนี้ผมพันขดไบอัสไม่มาก ผมก็เลยใช้ R ช่วย ไอตัวนี้ 104J ช่วยเนี่ยแค่นี้ก็ทำงานได้แล้ว เดี๋ยวจะลองเทสดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่า สำหรับการเทสครั้งแรกนี่ผมจะใช้ไฟถ่าน2ก้อน ไฟ6โวลต์7โวลต์นี่แหละ เทสดู บางคนไปอัดไฟ12เลย เวลาเกิดข้อผิดพลาดมา มันก็พัง มันก็เสีย ไอ้ตัวนี้เป็นชนิด PNP ขา C กินไฟบวก ไอ้ตัวนี้กินไฟลบ ไม่ใช่ ขา C กินไฟลบ ขา E กินไฟบวก ดังนั้นไฟบวกก็จะเข้าตัวนี้ ประทานอภัย พูดไปพูดมาก็ หลงหลงลืมลืมเหมือนกัน นั่นแหละสิบมือก็ยังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง เราก็ ก่อนที่เราจะ ตัดสินใจเราก็ตรวจเช็ควงจรให้ดี เพราะว่าบางคนบอกว่า เชี่ยวชาญนะ มันไม่มีใครเชี่ยวชาญหรอกเพราะว่าต่อให้เชี่ยวชาญแค่ไหนได้มันก็มีโอกาสผิดพลาด นี่ผมใส่ไฟบวกเข้าไปตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไฟลบเข้านี่ปั๊บเนี่ยไฟลบเข้าแล้วเครื่องยังไม่ทำงานนี่ดูสวิตช์
แกทำงานอยู่
เดี๋ยวดูสิมันมีข้อบกพร่องตรงไหนเอ่ย เนี่ย เครื่องทำงานแล้วนะ นี่ เดี๋ยวผมจะ หาวิธีฝากก่อน เดี๋ยวผมจะเชื่อมเข้าขา C เลย บัดกรีเข้าขา C เพื่อที่จะให้มัน ง่าย มันจะได้ ไม่ต้องมา ละเกะละกะ ขา C ผมจะฝากตัวทรานซิสเตอร์พวกนี้ก็ได้ เพราะทรานซิสเตอร์ตัวนี้ มันพังแล้ว ผมก็ฝากขา C ไว้กับทรานซิสเตอร์พวกนี้เลย พูดง่ายๆว่าลงโครงเฉยๆเพราะว่า ไอ้ขา C มันก็ลงโครงหาวิ่งหากันหมดอยู่แล้วนั่นแหละ คือตอนที่เรา test เครื่องครั้งแรกเราอย่าไป test ไฟเต็มที่มัน เราอย่าไป test ไฟ12เต็มที่เพราะว่าถ้าเกิดเรา ประกอบผิดพลาด มันก็จะทำให้อุปกรณ์เราหรือว่าทรานซิสเตอร์เรามันเสียหายมันระเบิดไปเลยนั่นแหละ การที่ผมใช้ไฟน้อยเพราะอะไร เพราะเราไม่ประมาทถ้าเกิดเราประมาทอะ ต่อให้มีเท่าไหร่มันก็พัง บางคนบอกว่า ลองทำดู คือถ้าเราอ่านวงจรอ่านทิศทางมันไม่ถูกอ่ะ เราจะไปทำลองดูสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วๆไม่ได้นะคือมันมีหลักการของมันอยู่ อย่างมี FC ท่านหนึ่งที่ทักเข้ามาหาผม ก็ บอกลองทำดู ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า มันวงจรมันผิดเราจะไปลองไม่ได้ เพราะอะไรเพราะถ้าเราลองไปเราก็คือเรายอมรับสภาพว่าเรายอมที่จะเสียรู้อยู่ว่ามันจะพังแต่เราก็ยัง อยากจะลอง ก็คือเราอ่านหลายวงจรมันดูแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามัน ไม่ถูกอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะลองต่อหลอด อาจจะละเกะละกะไปหน่อยก็ต้องประทานอภัย อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเดี๋ยวจะขอขยับปรับให้ดู นี่ อันนี้ไฟแค่6โวลต์นะ เดี๋ยวผมจะเอาไฟ12มาให้ดู เดี๋ยวจะต่อหลอดออกก่อน นี่หลอดไฟผมก็จะใช้ขาคีบเอา ซีเมล่าผมไม่รู้อยู่ตรงไหน ก็คืออันนี้แค่ทดสอบเฉยๆไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร ก็คือทดสอบให้ดู แต่ถ้าเวลาใช้งานจริงก็จะใส่ ทำให้ดูว่ามัน จะใช้งานได้จริงหรือเปล่า เนี่ย แค่ไฟ6โวลต์มันก็ติดนะ ไฟ6โวลต์ เดี๋ยวผมจะเดินเพิ่มไฟเป็น12โวลต์ก่อน นี่ไฟลบนี่ไฟบวกคีบปั๊บ แล้วผมก็จะใช้เป็นไอ้ XT60 เสียบเอา นี่ ไฟมาแล้ว ดูไฟ12ว่าเสียงเป็นไง เสียงมัน ไม่ค่อยลื่นหูเดี๋ยวผมจะเพิ่ม ไอ้ ไมล่าไปตรงนี้ ไอ้ตัวค่าพวกนี้ก็เข้าไปดูผมเคยลงวงจรในหม้อตลาดไว้อยู่ ว่าขาไหนใส่ค่าอะไรบ้าง ผมก็จะปรับแต่งประมาณนี้ คือวงจรพวกนี้บางคนบอกว่า อ๋อวงจรนี้มีแล้ววงจรนั้นมี คือไอ้วงจรพวกนี้มันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายหรอก บางคนบอกว่าวงจรนั้นดีวงจรนี้ดี มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันหรอกแต่ละวงจร ฮะเสียง มันอยู่ที่ว่าการที่เราวางระบบอ่ะ ใครจะวางระบบ ได้เสถียรใครจะวางระบบได้ดีกว่ากัน วงจรก็เหมือนกันไอ้ที่แตกต่างกันคือค่า R แล้วก็รอบหม้อแปลง นั่น เดี๋ยวผมจะเอาน้ำเลยนี่ ผมจะตักน้ำนี่เอาน้ำในขันเนี่ยมาให้ดู ว่าไอ้สวิตช์ผมเนี่ยมันจุ่มน้ำได้จริงไหม เดี๋ยวจะเอาจุ่มให้ดูเลยนี่ แต่ทำงานนะ เนี่ยทำงาน เนี่ยผมจะจับสายสองสายเนี่ยจุ่มน้ำให้ดู เนี่ยไม่ทำงานนะจุ่มนะนี่เห็น แต่ถ้าเราไปใช้ ขา E หาขา B หรือขา C หาขา B ตัวนั้นจุ่มน้ำแบบนี้ไม่ได้ ไฟวิ่งปื๊ดเลย มีสะดุ้งอ่ะนั่นแหละ ไอ้ที่พากันทำ แล้วเกิด เขาเรียกเกิดอันตรายกับชีวิตและทรัพย์สินตัวเองอ่ะก็คือเคยได้มีคนที่ทำอุปกรณ์ผิดพลาดแล้วไปใช้ แล้วเกิด อุบัติเหตุ เสียชีวิตนะเกิดจากอะไร เกิดจากการไม่รู้การที่ไม่มีใครบอกไม่มีใครอธิบายให้ฟังว่าการทำสวิตช์ควรที่จะทำสวิตช์ตรงไหน เพราะอุปกรณ์พวกนี้ มัน อยู่บนความเสี่ยง ถ้าเกิดเราทำไม่ถูกมันก็จะมีความเสี่ยงกับชีวิตเรา นั่นแหละ สวิตช์อยู่แค่นี้ ทำง่ายๆ ถ้ากรณีเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเนี่ย ลวดทองแดงเส้นเดียวก็ไม่ขาด ทำตรงนี้นี่ เพราะอะไร เพราะการที่ ทรานซิสเตอร์ตัวไดเนี่ย มันไม่ได้ดึงกระแสมากเหมือนทรานซิสเตอร์กำลัง ดังนั้นเราไม่ป้อนไฟเข้าขาได เนี่ย เราไม่ป้อนไฟเข้าขาได เนี่ย ไดมันจะมาเอามาจากไหนมา bias มาทำงานมันก็ไม่ทำงาน แต่ถ้าพอมีไฟเข้าไปปั๊บ วงจรมันสมบูรณ์มันก็ทำงานแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายเลย นั่นแหละแต่คิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะเขียนลายวงจรให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวจะเขียนใส่กระดาษให้ดู อันนี้เป็นการติดตั้ง เดี๋ยวผมจะเขียนอธิบายบางที บางท่านอาจจะอยากจะใช้ทรานซิสเตอร์เป็นชนิด NPN บางคนอยากจะใช้ทรานซิสเตอร์เป็น PNP เดี๋ยวผมจะขอ ก็เขี่ยมันออกวางไว้แถวๆนี้แหละมาละกี้ละกันบ้านก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารหรอก ก็แคบๆเล็กๆนี่แหละ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูอธิบายให้ดู อย่างทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นชนิด N เป็นชนิดไบโพล่า3ขาที่รู้ๆกันเนี่ยขาแรกจะเป็นขา B ขา2เป็นขา C ขา3เป็นขา E เราจะใช้ทรานซิสเตอร์กี่ตัวก็ได้ ไอการที่เราใช้ทรานซิสเตอร์กี่ตัวเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่ขนาด ลวดของเราด้วย ว่าหม้อแปลงเราใช้ลวดไฟเข้าเบอร์อะไร มันรองรับได้กี่แอมป์มันจะรองรับกระแสได้เท่าไหร่ นี่แหละคือจุดสำคัญ อันนี้ R เนี่ย B C E ขา E ก็โยงมาหาขา E ขา C ก็โยงมาหาขา C ขา B ก็โยงมาหาขา B แค่นี้เอง แต่เพียงว่าการโยงอ่ะเราจะจัดเซตยังไงให้มันดูดี อันนี้ชนิด N อันนี้ ไอ้ทรานซิสเตอร์ตัวได เนี่ย เดี๋ยวจะกำหนดให้เป็น N เหมือนกันเป็นชนิด N เหมือนกัน ขาแรกขา B ขา2ขา C ขา3ขา E ไอ้ขา E เนี่ย จะวิ่งมาหาขา B นะ แล้ว ส่วนมากอ่ะหลายๆคนชอบมาตัดสวิตช์ตรงนี้คือไอ้ขา E วิ่งมาหาขา B เนี่ย แล้วไอ้จุดตรงนี้มันเป็นจุดที่อันตรายเพราะอะไร ไอ้ขา B bias เนี่ยมันต้องการกระแสที่น้อยมาก มีกระแสมาแค่นิดเดียวมันก็ทำงานแล้วดังนั้นสวิตช์จุ่มน้ำเครื่องมันทำงาน พอเครื่องมันทำงานปั๊บไอ้คนใช้โดนช็อต พอโดนช็อตไปไหนล้มลงน้ำพอล้มลงน้ำไปไหนไปวัดนั่นแหละ แค่นั้นเอง ก็คือทางที่ดีให้เรา เอาสวิตช์เนี่ย ต่อจากขา C เนี่ยไอ้ตัวนี้เราลอยขึ้นเลย ลอยขา C ขึ้น ลองไมก้าลงไป แล้วเราใส่สวิตช์ขา C เนี่ย มาหาขา C เนี่ย นี่แค่นี้ ถ้าไฟไม่เข้าก็ไม่ทำงาน แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่การจูนค่า R ด้วย แต่ถ้าเราจูนค่า R บางคนลอยขา C ขึ้นทำงานไหมทำงานนั่นแหละ อยู่ที่การปรับแต่งค่า R จุดสำคัญ คราวนี้ถ้าเป็นไอ้ตัวนี้เป็นชนิด P เป็นชนิด P ก็จะใช้ขา E เนี่ย พอดีสายโดนช็อตตรงไหนตรงหนึ่ง เนี่ยเมื่อกี้ถึงไหนประธานอภัยพอดี ไอ้สายไฟมันโดนช็อต มันก็ไม่ได้ช็อตที่ทรานซิสเตอร์ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่เราจูนค่า R มัน การที่เราปรับค่า R ถ้าค่า R ไม่ได้ขา C ลอยขึ้นมา เครื่องก็ไม่ทำงานนั่นแหละ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัย ก็คือขา C เนี่ย เราก็สามารถวิ่งมานี่ได้ ขา C วิ่งหากันได้ แล้วใช้ดีเลย์ตัดต่อขานี้ อันนี้ก็จะปลอดภัย แต่ถ้ากรณีเราไม่มีดีเลย์เราจะทำสวิตช์ก็คือสวิตช์จุดตรงนี้ อันนี้ก็ปลอดภัย แต่ถ้ากรณีทรานซิสเตอร์เรามีตัวใดตัวหนึ่งรั่ว มันจะทำให้มันลัดวงจรไอ้จุดเนี้ยนั่นแหละ แต่ถ้ากรณีทรานซิสเตอร์เราปกติทุกตัว มันก็ไม่เป็นไรแต่ทรานซิสเตอร์มีรั่ว มันก็จะทำให้ไฟมันวิ่ง ไฟมันทำงานอยู่ตลอดนั่นแหละไฟทำงานแต่หม้อไม่ทำงานนะ ก็คือไฟมันจะวิ่งวิ่งวิ่งเข้าทรานซิสเตอร์ แล้วมันก็จะลัดวงจรอยู่ที่ทรานซิสเตอร์เนี่ยเพราะทรานซิสเตอร์มันรั่ว แต่ถ้าทรานซิสเตอร์ปกติมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนั่นเองแล้วระหว่างทรานซิสเตอร์ชนิด N ชนิด P มันแตกต่างกันยังไง ก็ให้ลองย้อนกลับไปดูไอ้ตัวผมเคยอธิบายเรื่องหลักการของการใช้งานทรานซิสเตอร์ไอ้ตัวที่การต่อดาริงตันอะนั่นแหละทิศทางมันเหมือนกัน การทำที่ทรานซิสเตอร์ให้เป็นไอ้จากธรรมดาให้เป็นดาริงตันต่อยังไงนั่นแหละหลักการการเดินทางของทรานซิสเตอร์มันก็เดินทางเหมือนอย่างนั้นแหละถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมสวัสดีครับ